الله أكبر الله أكبر.
จ่าชาติทหารพรานสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ประเพณีการแข่งขันกีฬาตาดีกาสัมพันธ์นะครับ หลายท่านอาจยังไม่รู้จักตาดีกาคืออะไร ตาดีกาก็คือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนะครับ ซึ่งสอนคุณธรรมและจริยธรรม ด้านศาสนาอิสลามให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่นะครับผม ทำการสอนเสาร์อาทิตย์ บางครั้งก็มีตอนเย็นนะครับ หลังจากที่เลิกจากโรงเรียนประจำเด็กๆ และชุมชนในพื้นที่ก็จะมาเรียนศาสนากันนะครับผม แล้วทุกๆปีนะครับ โรงเรียนตาดีกาก็จะจัดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์นะครับ กีฬาตาดีกาบางพื้นที่ก็ จัดเฉพาะในหมู่บ้านของตัวเองบางพื้นที่ก็รวมหลายหมู่บ้านมา จัดแข่งขันกีฬากันนะครับผมมีทั้งงานกลางวันและกลางคืน ส่วนการเดินขบวนกีฬาก็มันเหมือนทั่วไปในประเทศไทยของเรานี่ครับ แต่ที่นี่แตกต่างคือว่าจะเน้นประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม การแสดงออกถึง ประเพณี อัตลักษณ์ ของคนมลายูในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย วิถีชีวิต การทำมาหากินตามวิถีชีวิตแต่ละชุมชน อาจจะเป็นการแต่งตัวแต่งกายย้อนยุคนะครับ ที่เราได้เห็นนะได้ดูในวิดีโอนี้นะครับผมโอเคนะครับผมมารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
Warna jambu. Ini Pak juga cantik sekali.
Dengan buah suluh yang buat nangis yang menghibur tempat sekali dari Irsa. Dan berikut di bunga bangsa dan berikut ni kepada pensi adik-adik pelajar yang membuat malu dengan suara ya dengan dan berikut di permainan. Dan berikut di ada di kita. Belah hadirin ada yang saya hormati sekalian dan kepada pemuda yang bertugas.
Sedap ah.
Semua bersama.
ของเล่นเด็กครับ
Begitulah, harap sabar sikit. Kita tengok masa tu dah harap sabar sikit ya.
ลูกอะไร
ลูกข่างอ๋อ
อ๋อลูกข่างยักษ์ แล้วเชือดแล้วจะใช้แรงดึงยังไงนี่
เอางี้กว่าเดี๋ยวน้องพาพี่ชมดีกว่าไป เป็นพิธีกรนำหน่อย อันนี้เป็นคันไถโบราณใช่ไหมครับได้ไหม เป็นคันไถโบราณใช่ไหมครับ นี่เป็นขวาน
ทำเองไหมนี่
Islam Al-Hijrah
อันนี้ลูกอะไรครับแผน
1446
ลูกอะไร
diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
กินได้ไหม กินได้ไหมลูกอะไรนี่
ไม่เคยเห็น
สาธารณาอยู่ก็บอกนาอยู่
มาอยู่ก็ไม่รู้
เอ้า
แบบไหนข้างใน
ลูกฟักป่า
น็อกไม่กิน
Budak belah anu.
นกก็ไม่รู้กิน อย่าบาด
Saya dipersilakan selaku Tuan Leban Mak Luki Kari,
กินอะไร
selaku Leban tempat tiga untuk
อ๋อกิน
sebagai pandai pimpinan atau ketua dalam acara pembuka dan tetamu yang saya hormati sekalian, untuk kita semua
ผลไม้อะไรไม่รู้
dan
ชาวบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกว่ากินได้
ก็ไปเชือด
ผมไม่กินดีกว่า เดี๋ยวน็อก
หมดเรื่อง ได้ไหมเดียวเทพไปไหน
Ketua bagai di semua Melayu
กิโลกี่บาท
30 บาทใช่ไหมนี่นะครับผมจะบอกนะครับ ถ้ามังคุด ถ้าลูกร่วงจะเป็นแบบนี้ นี่แสดงว่าเก็บลูกร่วง ลูกร่วงพอมันช้ำ
Bismillahirrahmanirrahim.
นี่
Satu.
โอ้ยคนเยอะกลัวกัดไม่กัดนะมันครั้งกัด
เขี้ยวมันยังไม่ยาวดี
Bersaudara
ต้นมันลิงต้นมันลิงอ๋ออย่าเล่นอย่าเล่น
Empat.
อายเปล่าอาย
Untuk menyatukan
เขินเขินเขินมารูมารู
Dan menanam sifat kasih sayang dalam masyarakat
เป็นไงบ้าง
Inilah laporan kami
ว่าหมอเลยวันนี้
กลัวกัดอ้าวกัดเลย
untuk menyampaikan
หมดสภาพหมอเลยเขาเขินกล้องพี่
เขินกล้องนะ
เขาไม่เคยออกกล้อง
นี่เขาเรียกอะไรภาษานายูเรียกอะไรนี่
ตูเบครับ
ตูเบนี่ตูเบยิงเรายิงได้ไหม
ได้ไปผมได้
อันนี้ทำมาจากใบต้นหมากกาบหมาก
กาบหมาก
ลูกทำเป็นสีสันนะเนาะทำสนุกสนานแหละตาดีกาใช้งานสนุกสนานสามัคคีมีคัตเตอร์
มีดอาราบาเลยพี่
อ๋อมีดอาราบาทวิถีชีวิต
โอ้โหทำจากไม้
เรากับไม้นะครับ
ทำกับไม้ เกียงแก๊สโบราณนะเกียงแบนะ
เกียงโบราณ
เกียงแก๊สโบราณนี่
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แบนี่คือ อันนี้
ยาง
ทันอยู่
ทัน
อันนี้แก๊สเป็นก้อนใช่ไหม
ลุงใช้ไปหา
เป็นก้อนแก๊สแล้วก็เป็นน้ำใช่ไหม
ใช้
เกียงแก๊สโบราณนี่ก็เป็น
ใส่หิน
เอาไฟนี่ นี่ไฟ อันนี้มีดตัดยางโอ้นี่น่าจะหนักเปตง
ทันผมทันอยู่อันนี้ใช้มันเป็นก้อนหินเป็นแก๊ส เปิดวาล์วเจอ
นู่นไปดูของแบรนด์อะไร
ไม่มีแล้ว
อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
สู้ตายไม่ได้
ฮะ
อันนี้เขาเรียกอะไรที่ดังนกเหรอ
ใช่ นกไอ้นั่นนกคุ้มอ๋อดักนกคุ้ม อันนี้เป็นของดักนกคุ้มครับสมัยโบราณ วัฒนธรรมท้องถิ่น ของชาวมลายู แบบอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หาปลา คืองานตาดีกาจะเป็นงานแบบวิถีชีวิตใช่ไหมวิถีชีวิตสมัยโบราณใช่ไหมสมัยโบราณ
ที่ดักเงาะ
อันนั้น ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวมลายู
Sebagai acara pembuka dengan secara
นี่ครับผมอันนี้
ที่ดักเงาะ
อ๋อที่ดักเงาะ ที่ดักปลา
Bertempat di sekolah Melayu kita suara dengan tangan dengan gemuruh.
ขึ้นเลย ลงไปนอนให้ช้างเหยียบได้ไหม แข็งแรงกว่า
นะครับที่ได้ ร่วมกัน เป็นกีฬาสำคัญนะครับซึ่งเป็นความ ต่อเนื่องในเรื่องของการจัดกีฬาของเด็กตาดีกาของหมู่บ้านนะครับ
Kepada องค์การบริหารส่วนตำบลลาลุ dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan, dipersilakan.
ต่อไปครับเป็นกีฬาการแสดงปัญจศีละ ของชาวมลายู อีกมุมหนึ่งที่หลายท่านยังไม่เคยเห็น
Bang Saudara, kita mana lagi mahai. Lain nama kasih pasti. <laughs> Tapi nama kasih lagi ini lagi insyaallah.
Sekarang kita tak ganti, ganti. Ganti zaman dulu. Coba tengok pakaian orang mana. Kalau seragam muka.
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นการไหว้ครูนะครับ
Lagi dan lagi.
วันนี้ไม่ได้มาทะเลทรายแต่มีอูฐนะครับผม
Terima kasih kepada rombongan pada silat.
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูการละเล่น เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวมลายูนะครับ เป็นการละเล่นลูกข่างโบราณนะครับผม
Runi, hok ni, runi, hok ni, ha, tu dia. Ha, tu dia. Ni runi. Dia kena runi, kena. Siapa musim lama, orang tu benih. Pakah wi kena, musim lama. Orang tu benih. Ha, tu dia, cara dia.
โอ้โห ไปแล้วครับผม ไปแล้ว
Masuk pakai berat lah lagi. Wingat lagi, wingat lagi, lagi, wingat lagi. Tu dia, tu cara dia. Tengok gu, tengok gu, Allah tu. Ha, tu cara dia. Tengok, tengok cara dia. Ha, tengok musim apa dia ni. Ha, apa dia ni dua ni. Ha, halus ni.
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดู มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนนะ ก่อนนะ ไม่ เนี่ย นี่เองนะ นี่ประตู
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never
เรียบร้อยแล้วครับ ชนะไป 2-0 เดี๋ยวขอน้ำก่อนครับ
Ini kita pengaji dia, pengaji bola. Kita sama kita ada bola ni, bola tarikan kita warna jambu dengan warna hijau.
เดี๋ยวผมขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ช่วยสนับสนุนด้วยการไม่ข้ามโฆษณาด้วยครับ จ่าชาติทหารพรานครับผมสวัสดีครับ กลับมา ที่ ห้องเปลี่ยนชุดนักกีฬาครับ